บรรยากาศเต็มไปด้วยความภาคภูมิ เมื่อพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองได้โบกมือลาอำลาตำแหน่ง ส่งไม้ต่อให้แม่ทัพคนใหม่พลโทวีรยุทธ์รักศิลป์ท่ามกลางเสียงปรบมือและความเคารพจากเหล่าทหารในพื้นที่ ภาพที่เห็นคือความสง่างามของผู้นำผู้กล้า ผู้ที่อุทิศแรงกายแรงใจเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทย ตลอดช่วงเวลาที่ดำรงตำแหน่งแม่ทัพภาคที่สองได้ทำงานด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความเสียสละ นำทัพดูแลชายแดนภาคอีสานด้วยความมั่นคงและศักดิ์ศรี และในวันนี้ธงแห่งความภาคภูมิใจได้ถูกส่งต่อจากท่านแม่ทัพเก่าสู่แม่ทัพคนใหม่ พร้อมเจตนารมณ์เดียวกัน คือ เพื่อแผ่นดิน เพื่อประชาชน นี่ไม่ใช่เพียงพิธีอำลา แต่คือการส่งต่อหัวใจแห่งทหาร ที่พร้อมจะยืนหยัดปกป้องชาติ ศาสตร์ พระมหากษัตริย์ และดูแลพี่น้องประชาชนด้วยเกียรติยศและศักดิ์ศรี ความภาคภูมิในใจของเหล่าทหารกล้า จะยังคงอยู่ตลอดไป